เปิดรถเลยก็ได้ เปิดท้ายเลย
เอาถุงมือ
ก็เป็น
ได้ยาวตามถนนเนาะได้ยาวที่
มีใช้วัสดุห่อแบบ สีทองนี่เราเจอบ่อยไหม บางทีก็สีส้มนะ สิบสอบก็ตันรถ ติ นี่คือรถ กระเช้าเหรอคันหน้า ชต98 ช่วงเทศกาลพอดี
ครับผม ได้ จังหวะผมปลอดภัยวินัยจราจร
ก็ เรารู้ข้อกฎหมายแล้ว
แต่ว่าแฟนหนูไม่รู้เรื่องเพราะว่าแฟนหนูไม่ได้
ตอนปี54ครับนานแล้ว
จำหน่ายอะไรอะคะตอนนั้น
ตอนนั้นยาไอ
พื้นที่ที่ไหน
ผม เคยต้องโทษอย่างเงี้ยไปสมัครเขาบอกว่าสังคมจะให้อภัยผมไปสมัครงานที่ไหนไม่เห็นมีใครเขาให้อภัยผมเลย ครับ
ก็เลยตัดสินใจรับงาน
มัน ทุกอย่างที่ผมทำผมมีเหตุผลครับ
เพื่อครอบครัว
ใช่ครับ
แล้วเราไปรับยามาจากไหน
ไม่ใช่ยาครับเป็นกัญชาครับ
กัญชาเนี่ยมาจากไหน
เลยที่แยกสวรรณเขตขึ้นไปครับ ครับผม ประมาณ5 ถึง 10 โลครับ มันก็ทิ้งไว้ให้ข้างทางเนี่ยแหละครับแต่ว่ามันจะเป็นเหมือนชุมชนเข้าไปหมู่บ้านเนี่ยครับ เป็นเหมือนเข้าไปในหมู่บ้านใช่ไหมครับทรายแดงๆแล้วมันก็ทิ้งไว้อะ ครับ
ทิ้งยาไว้
ใช่ทิ้งใช่ทิ้งกัญชาไว้ข้างๆทางครับ
เราขับรถไปจอดแล้วก็ขนเลย
ใช่ ครับผม
แล้วเขาบอกมาแล้วให้เอาไปให้ที่ไหน
อ๋อบอกครับเขาจะคุยกับผม ตอน ผมเนี่ยทำเนี่ยครั้งนี้ครั้งที่สอง ครั้งแรกเนี่ยเขาคุยกับผมเขาบอกว่าให้มาเอาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เสร็จแล้วเวลานี้เวลานี้ให้ไปส่งตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
จะมีคนมารับ
แล้วก็ไปเลยมึงจะไปไหนก็เรื่องของมึง ครับผม
มีคนกลางติดต่อผ่านเราอีกที
ใช่ครับ
ครั้งที่เราทำเนี่ยได้เท่าไหร่ค่าจ้าง
เหมือนกันครับ
20,000
ครับผม
พูดถึงว่าเราข้ามไปรับเองเหรือครับ
ไม่ครับ
รับที่ไหน
ก็เนี่ยครับฝั่งประเทศไทยเนี่ยแหละ
บ้านอะไร ครับบ้านไหนครับริมโขงโซนริมโขงใช่ไหม แถวบ้านไหน
ผมไม่ทราบนะครับว่าบ้านไหนผมไม่ได้คนที่นี่ครับ
อืมเขาจะแชร์